สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ดอกชบาแก้วกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกชบาแก้วของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านหลังของเราค่ะ เราก็สามารถใส่เหรียญได้ นี่ก็คือเหรียญบาทนะคะ อาจจะดูใหญ่นิดนึง แต่เราค่อยๆดันเข้าไปค่ะ ดันไปสุดๆเลยนะคะและเดี๋ยวตรงนี้ค่ะ เราก็ใช้นิ้วหัวแม่โป้งนะคะ กดลงไปค่ะ กดอีกทีนึง นี่นะคะ เหรียญก็หล่นเข้าไปข้างในเรียบร้อย สวยงามน่ารักสดใสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูริบบิ้นที่ใช้นะคะ เราใช้ริบบิ้นสีส้มลายทางสีขาวค่ะ เบอร์สอง จำนวนสามเส้น ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราจะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นนะคะ มาวางเรียงกัน ริบบิ้นของเราเป็นลายทางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลายทางไว้ด้านหลังนะคะ เอาด้านนี้ไว้ด้านหน้า แล้วก็ทบไปอีกด้านหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งจะมีความยาวกว่ากัน สาม เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้เราจะพับครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำฐานสามค่ะโดยหันริบบิ้นทางยาวนะคะ มาด้านหน้า หยิบมาสองเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนเส้นที่สามที่เราถือเอาไว้ เราจะมาลอดทางซ้ายมือของเส้นแรกค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สาม จากนั้นก็ดันขึ้นไปค่ะแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะเป็นทรงนูนๆขึ้นมาค่ะ ทางด้านนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลุมๆลงไปค่ะ ในขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ พอเราดึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำฐานหกกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างหนึ่งเส้นนะคะ วางพาดเฉียงมาทางขวามือบนค่ะ ในลักษณะแบบนี้ จะอยู่ในระหว่างกลางของเส้นคู่สองเส้นนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หยิบคู่ถัดไปหนึ่งเส้นนะคะ วางพาดเฉียงขึ้นมาทางขวามือเหมือนเดิมค่ะ ให้อยู่ในระหว่างกลางของสองเส้นข้างบน และก็คู่สุดท้ายนะคะ ดึงมาหนึ่งเส้น เราจะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ พอดึงนะคะ เราก็จะได้ฐานหกนะคะ ทีนี้เราดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็บีบโคนให้แน่นนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปของเราค่ะ เราจะทำการหยิบริบบิ้นนะคะ จะหันริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นฝั่งที่เป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วหยิบเส้นถัดไปนะคะ จากข้างล่างทางขวามือค่ะ ขึ้นมาทับเส้นแรกค่ะ เส้นที่สามนะคะ ขึ้นมาทับเส้นที่สอง เราจะหยิบอยู่สามเส้นแบบนี้ จากนั้นค่ะ จะปล่อยริบบิ้นเส้นในสุดนะคะ ที่เราถือไว้สามเส้นนี้ลงข้างล่างค่ะ แล้วก็หยิบริบบิ้นที่อยู่ฐานข้างล่างนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิม เราจะปล่อยลงไปหนึ่งเส้น แล้วก็หยิบขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ ทำวนไป ตอนนี้นะคะ ก็เหลือเส้นสุดท้ายที่อยู่ข้างล่าง เราก็หยิบขึ้นมาข้างบน ข้างล่างก็ไม่มีให้หยิบแล้วนะคะ ข้างบนก็มีสามเส้น จากนั้นเดี๋ยวปล่อยเส้นนี้ค่ะ ลงไป ให้ถือไว้แค่สองเส้นพอ แบบนี้เลย แล้วหันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ จะมีช่องๆให้เราดึงขึ้นมาค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะใช้สองช่องค่ะในการลอดช่องนะคะ ให้หยิบเส้นในสุดค่ะ ตรงเส้นข้างบนที่เราถือเอาไว้นะคะ ลอดไปที่ช่องแรกค่ะ เส้นที่สองตามมานะคะ เข้าช่องแรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปทะลุที่ช่องที่สองถัดไป ทีนี้ก็ค่อยๆปล่อยมือค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นนะคะ ดึงไป เขาก็จะได้เป็นรูปคล้ายๆทรงรูปดาวเลยค่ะนี่นะคะ พอได้รูปทรงแบบนี้แล้ว เราจะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง คราวนี้จะเป็นการข้ามริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะหยิบเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรกแล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ หนึ่ง สอง และข้ามริบบิ้นนะคะ เอาปลายไปเก็บไว้ข้างหลัง เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ข้ามสองเส้นเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปจนกว่าริบบิ้นข้างบนจะเหลือสองเส้นนะคะ ตอนนี้ริบบิ้นของเราก็จะเหลือสองเส้นข้างบนแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำมาลอดช่องนี้ค่ะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ โค้งมาแล้วก็สอดเข้ากับช่องที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สองค่ะ โค้งมาค่ะ แล้วก็เข้าเส้นที่หนึ่ง หรือช่องที่หนึ่งแล้วไปออกในช่องที่สองค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องไม่ไปซ้อนกัน แล้วก็พลิกกลับมาฝั่งนี้ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็เก็บเข้าไปตามแนวของเขาค่ะ แล้วก็ลอดออกในช่องที่สองแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึง เราจะทำไปทางขวามือนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ พอเราทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พอเราพลิกมาแล้วเราก็จะเห็นริบบิ้นนะคะ มีนูนๆอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ ใช้เส้นนี้นะคะ บิดมาในลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ แล้วคว่ำปลายค่ะ จากนั้นก็ให้เสียบเข้ากับช่องของเขา ช่องของเขาก็หมายถึงตรงแนวเส้นของเขาเลยตรงนี้นะคะ แล้วออกในช่องที่สอง จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ คว่ำปลายริบบิ้นแล้วสอดช่อง ไปออกในช่องที่สองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งหกเส้น พอเราทำครบทั้งหกด้านแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันค่ะ โดยจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรก นี่ค่ะ บิดริบบิ้น เดี๋ยวนะคะ บิดผิดค่ะ เราต้องบิดไปข้างหลังนะคะ ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นโค้งปลายของริบบิ้นลงมา แล้วเสียบเข้ากับช่องตรงนี้ค่ะ ตรงกลีบข้างบนนะคะ แล้วให้ริบบิ้นออกช่องเดียวค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จัดกลีบไปด้วย จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราทำเส้นถัดไป เส้นข้างบน บิดริบบิ้นไปข้างหลังนะคะ แล้วโค้งริบบิ้นลงมา เสียบเข้ากับช่องตรงนี้ค่ะ แล้วพยายามให้ออกในช่องเดียวนะคะ อันนี้อาจจะ ต้องขยับเข้าไปข้างในข้างในหน่อยถึงจะออกมาค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราอย่าเพิ่งจัดนะคะกลีบ เดี๋ยวเราทำให้ครบทั้งหกกลีบก่อนนะคะ เราก็จะมาจัดที่หลัง พอทำครบทั้งหกกลีบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาค่อยๆจัด เราให้บีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง จะได้กลีบที่คมชัดสวยนะคะ บีบตรงนี้ค่ะ บีบทุกอันเลยนะคะ แล้วก็ดึงกลีบลงมา เขาก็จะคมชัดแล้วก็สวยเท่าๆกัน ค่อยๆทำไปนะคะ ทำให้ครบทั้งหกกลีบ ทีนี้เราก็จัดกลีบทั้งหกกลีบนะคะ เท่าๆกันแล้วก็สวยงามแล้ว เราก็จะหันมาด้านหลังค่ะ เพื่อเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็จะเก็บไปตามแนวและออกในช่องที่สองค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด นี่นะคะ ดอกชบาแก้วของเรา เราก็มาจัดกลีบต่ออีกได้ค่ะ เพื่อให้กลีบของเขานะคะ มีความคมชัดขึ้นมาอีกนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ใช้ริบบิ้นแค่สามเส้น ดอกชบาแก้วสีสันสดใสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลย